ครับ
ฮักไหมพี่อ่ะ คุณอ่ะหลังบ้านเนี่ย
เอาละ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  เออแต่แต่ว่าคอนเสิร์ตแต่ว่าคนบอก
เออแต่ว่าคอนเสิร์ต คุณอ่ะฮะคุณอ่ะอยู่ไหม
สองพูดอ่ะ แต่ว่าไปเสียมยดเลย อะไรวะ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 
เต๋าเต๋านั่งแล้วครับลูกเต๋า
ตีคนอื่นนะคะเคไหม
ลูกเต๋าครับ
อ้าวไม่ได้เต่าเป็นไดระดังไม่ได้เต่าเต่าไอ้ปั้น
ผมไม่ใช่
ผมไม่ใช่เต่าผมเป็นคน ลุกลุกลุก ที่เขา
ถ้าแมวเก้าอี้ใหม่มานั่งกันละลูก
หนัง
เอ้ย ปั๊บแล้วนะ
ไอ้ทามเอามาจีน้องมังกรจะปีหือ
มันจะบอกฮักใหม่ให้น้องอะไรเงี้ยเลยเงี้ยเลยนะทำ เออนะเอา
มาเชียร์
เออนะเอา ทำกระจริงไอ้อย่างไรทำกระนังดูนะไอ้เล่น
นางดูเหรอแล้วมึงมาจ้างจะไปจิ้งเขาอย่างล่ะ
โอ้ย เอาห้องไอ้ทำเป็นนักห้อง
อ้าว
เอาห้อง
โหเลย
จอบห้องเพลงอย่างนั้นก็ห้องมึง
เออ
ไอ้ทามมึงก็ห้องอะไรอยู่เล่นอยู่ก็แว่นเลยเลยบอกเออ
เออน่ะ เอาห้อง
แล้วก็
นั่งดีๆห้อง
แล้วก็ห้องบุษบาห้องอ่ะบุษบาตาผมเนี่ยไอ้ที่ห้องไอ้ที่ห้องเพลงก็บุษบา
แอบรู้ครับก่อน
มาซักตังไปปุ่น ถ่ายคนเสือจุปุ่น เสาปุ่น
วะ นี่ทอยไอ้นี่ ทำเอาน้องเอาไปดิเดี๋ยวออกไปก่อนนะคะ
คนซื้อแกง
เราไปปะ
ไอ้น้ำห้องล่ะ
เอ๊ะท่านนั้นไป
รถซื้อแกงมาจะแรงได้ไงเราไม่รู้อะไรโรตีมือมา
รับก็อย่าดิ้นอ่ะ รักรัก
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ไงแล้วก็ไม่ได้ว่าจะตายโรตีมันละลาย
มั่ว
รถซื้อแกงจะแรงได้ไงเราก็ไม่ได้ว่า
หยุดหยุด ส่งอย่างแบดครับ
เอา เอาห้อง
บ้านเราหน่วยดูโทรศัพท์นะ
ส่งอย่างแบดครับจะไป
เออ เรามาเราทำ
บอยนะ
เออนึกว่ามันเองอัน
ไอ้ท้าบัวพี่ห้องหน้าห้องน้ำล่ะ
ทำกันยังดีๆนั่งดีๆ มึงไปจัดได้นะ
อย่างนี้ส่งอย่างแบดครับ
เอาห้อง
เอาห้องตรงยังแม่คือทีเวียที
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ แบดบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เราไปดูไก่ยัง
แบ ดบอย แบด บอย
ไอ้ทามนี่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 ไอ้ทามตีกองนี่ไอ้ทามตีกอง
มาครับตีกลองเอา
ไอ้ปัดไอ้ปัด
ไหนเรียก
เอาลอง เอาห้องเออ
อยากไปไปนอนบ้านนะ
ไป
ไอ้เหี้ยเราไปนอนบ้านนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชอบ
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ
บอลเลย
แต่แรกเจอ มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าไม่ใช่มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยกอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
สี่สาย นี่ไหน
มีเรื่องค้างใจมามาอยู่ไม่ล้านคำยอมมาแล้วหรือแค่สั้นๆแต่ที่มันสำคัญจริงๆ
เพลงนี้เคยฟังอ่ะ
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากเธอมีเวลาขอให้รบกวนใจ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตา ไอ้เราทำเลย ไอ้ เออเออ
ไม่นางตีทำดีกว่า
เออจะ เจอไอ้ มันไม่ได้เส้นเดียวเลย
ถอย
เออแล้วมันจะเป็นอะไรจากยังไม่รู้เรื่องก็จะมันมัน
ถอยถอย ตามมาน้องออกไปดิเดี๋ยวนี้ดัน
เลย ตรงนี้อะไรกับใจ นะก็แล้วแต่เธอ
สุดขอบฟ้ามันอยู่
สำนัก ข่าวสำข่าวในสำนักครับ
ขอบฟ้า เอาร้องบุษบาจนจบดิเดี๋ยวบอกว่าร้องจบว่ะ
เอาใหม่ สุดขอบฟ้านั้นอยู่บงไหน
บิ๊กไบค์เด็ก ทำ ทำ ลองร้องบุษบาบุษบาดิให้จบ ทำทำไปเต้นนั่งคนเต้นนั่ง ไปกับกูดิไป กูมานั่งตี ไปแยกดิไปนั่งตีแล้วกู แยกตี ไปโทรศัพท์เปิดเนี่ย ไป ไอ้เหี้ย ทำอะไร ยืนแน่แหละ
ไม่วะ ตามหาอะไรล่ะ ไอ้ทางหนอฟ้าหนอฟ้าอย่างคนล่ะ
หาตีนหาตีน
โดนไม่ข้อนะสินะ
อ๋อหยุด ส่งไปหา
กูดีดมาเนี่ย ไอ้ทำไม่ดีนะกล้องดิ นี่ถอย
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นใจมาจับมือกันมา มือขวาใช้เขารบกัน มือขวาใช้เขารบกันยืดไส้เอามาพันจับมือ
ไอ้ทามมาน้องออกไปดิ
จับมือ
เฮียมา แล้วกูนั่ง
โอนหน้าข้างหน้ากัน โอนข้างหน้ากัน
หันหน้าไปตามปูน
หันหน้า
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 มึงก็หันมาตามนี่สิเนี่ยโอ้
คนที่หันหน้า
งาไปอ่ะ เอาไอ้เท้าไอ้เท้ามา
อะไรวะ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายืดใส่มาจับมือกันมัน
เต้นเลยเถอะ
มือขวาใช้เขารบกัน ใช้เขารบกันยืดใส่อมพันจับมือจับมือ จับมือ ที่เธอยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเขาลงเขือลูกเสือด้วยกัน เสือ
นั่นพัน
ก็มันแคบอะไรเงี้ยจะได้เลยอ่ะดูดิมันเป็นสามเหลี่ยมเลย เว้ย
คือใจกีตาร์เกาะเลยบ้าพ่อ ฮะพอดี
ค่ะใช่ไปกดได้หนังคะ
โอ้ยเด็ก
ลูกเสือเขาไปจับมือขวา มาจับมือกันมั่น
บอล
ขวาที่เขา มือขวาใช้เขาลบกันเยอะ
ไอ้ทามมานี่ดิ
จับมือจับ จับมือ
มาตีดิ
ยาเสน่ห์ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เออลูกเสือด้วยกันเราคือลูกเสือด้วยกัน คนอะไรสวยตลอดปี ถึงมีลูกสี่ เธอนั้นก็ยังสวยโซเสือขอด้วยอ้าวเด็ด แต่งทรงผม เป่าแอบชมเอียงเขาเพลินด้า
ทำไปดิทำไปดิทำไปแบบนี้
เรานั้นเหมือนคนซ่า เจอแต่ที่คือเอ ผู้เด่นเรื่องเรามาดวงหาเหตุ
ไอ้ทำไม่ได้เห็นดาวแบบนอนนี้
โอ้ เราไม่เกรัก
ว้า
บัว เจอคนดีก็ไม่ได้โอ้ รักใจลวงก็
ไอ้ทำมืออะไรเนี่ย
เออเรื่องเรื่องผู้หญิง เรื่อง ใจจริง โอ้อับเช้า
มัน
ไอ้คนเรา
อาบัง
ยุ คนเศร้า
พี่เราหนีดีกว่า
รักเรื่องเรื่องเก่าเราไม่รักเราแน่ โอ้ ผู้หญิงที่รักที่จริง
ลุงตู่แดนชัยนะครับเนี่ย
คือแน่ ที่ทำฉันในช้ำใจจริงจริง พอกันที่รักที่หลอกลวง ซึ้งใจไม่หัว แล้วเรื่องพวกหญิง ใจจริง
ไอ้ทำไอ้ทำถามถาม
โอ้ากเช้า
ทีว่าทีว่าเดี๋ยวดีดิ
อ่ะโอ้ย เดี๋ยวว่าใจเยอะก็สองก๋วยเตี๋ยว
มามา
เออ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 
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูดูดูโอ้ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ตามฝักไป
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉัน ดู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 เธอทำ
เพลงบ้าอะไรวะเนี่ย
ทำไมถึงทำกับ ฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ตบกับเลย
พี่พี่เวียไปตีในห้อง
บกกับแล้วแล้วกัน สู้เข้าไปจนร้อนสู้เข้าไปยิ่งสู้ยิ่งร้อน ร้อนละสาดเห็นแต่ภาพลวงตา
อะไรวะ
ได้ยินเสียงมาหอนเพื่อนบอกว่าตำรวจมา
อะไรวะมึงยืนบังดิ
ตกใจวิ่งเข้าตาป่าฉันที
ที่
ไงอ่ะผมไม่ได้เป็นไรเลยอ่ะ
มันต้องมีคนนึงถือของกูละ
อันนั้นนั่นนั่นน่ะ
อ๋อ ป้าพี่เวียไปตีในห้องกัน